วันนี้ประเทศไทยนะ กูจะบอกอะไรมึงอย่างนึงนะ ที่กูคิดแล้วแม่งไม่ค่อยผิดซะด้วยสิ สัมปทานในประเทศไทยมันหมดแล้ว ให้ต่างชาติไปหมดแล้ว ฉะนั้น ถ้าเกิดบิดดินแดนไทยไปให้กัมพูชา แลกกับผลประโยชน์ได้มึงว่ามันจะทำกันไหม วันนี้คุณรู้ป่ะในทะเลอ่าวไทยนี่แม่งถูกสัมปทานไปหมดแล้ว ไอการบินไปคุยมึงรู้ว่านักการเมืองที่ไปคุยกับเขมรที่ไรกูก็เห็นทะเลกูแหว่งทุกทีมึงรู้ป่ะ เพราะมันไม่รู้จะขายตรงไหนแล้วไง ดังนั้นวิธีการคืออะไรครับบิดดินแดนเข้ามาไงมันล้ำกันในประเทศไทยเยอะแล้วก็ขายในนามกัมพูชาไง ไอสัตว์ทำไมกูจะไม่รู้สันดานพวกมึงอ่ะ คนมันเป็นดองกันไงมันคุยกันรู้เรื่องอยู่แล้ว กูบอกมึงไปคุยสีจิ้นผิงโน่นไอสัตว์ไม่ใช่ไปคุยกับโจรก็คุยกับโจรไม่มีประโยชน์หรอกมันก็รวมหัวกันปล้นดิ เออมึงว่ามันโจรคุยกับโจรแล้วจะชวนกันไปบวชหรือว่ามันจะชวนกันไปปล้น เรื่องก่อกูดไม่ควรจะเป็นประเด็นเลยสัตว์นั้นกูแล้วไม่มึงไม่คิดจะทวงศรีโสพลคืนมั้งอะ มึงไม่คิดจะทวงแม่น้ำโขงคืนมั้งไง อยู่ๆมึงให้ประเทศเพื่อนบ้านมาทวงดินแดนไอ้นี่เขานี่ของกูเนี่ยกูเหรอ แล้วมึงจะซื้อมาทำเพี้ยอะไรรถถัง จะซื้อมาทำดนตรีอะไรเรือดำน้ำอ่ะ ถ้ามึงโดนในประเทศชาติข่มขู่นี่มึงจะซื้อมาทำเพี้ยอะไร เออ นะ วันนี้ผมบอกเลยนะไอ้ปัญหาประเด็นก่อกูนี่นะ ก็ไม่รู้จะเอาตรงไหนขายแล้วไง